พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนช่องของเบิกทรัพย์นาคีนะคะพ่อแม่พี่ป้านาอาทางบ้านเมื่อนี้ก็สิได้มาติดตามความฝันของแม่หอมหวนนะคะ คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเขามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องนำเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้หลังหวยออกเนาะค่ะคือมื้อนี้วันที่17แม่นบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ครับ ครับ
ค่ะวันที่17นะคะแม่ครูก็สิบอกบุญเนาะค่ะ คือปู่เนาะค่ะ ปู่เพิ่นว่าให้เฮ็ดข้าวสารอาหารแห้งไปแจกทางวัด วัดโนนจำปานำเนาะค่ะ
ครับผม
วัดโนนจำปานำปู่ว่าให้เฮ็ดไป170ชุดเนาะค่ะ 170เด้อค่ะงวดนี้
ครับผม ครับผม
เพราะว่าเพิ่นว่าให้ผู้เพิ่นบ่มีสิอยู่สิกินนำผู้เพิ่นมีก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับ
จั่งไปรับนำกันคือวันที่23เด้อค่ะ วันที่23แม่ครูก็สิไปรำถวายปู่ย่าอยู่หั้นเนาะค่ะ แล้วก็บางเทื่อบางทีอาจสิไปจุดธูปหรือว่าสิเฮ็ดต้นเงินเนาะค่ะต้นเงินต้นผ้าป่าน้อยๆไปถวายปู่จักต้นเนาะค่ะ เพื่อเพิ่นบูรณะทางข้างวัดว่าหมู่นั่นล่ะจะแม่นเรากำลังสร้างหยังแด่บุปู่คำตาก็ได้
ครับผม
ค่ะเห็นเพิ่นเฮ็ดมันเป็นกำแพงว่าแม่นหยังนี่ล่ะก็สิได้ไปช่วยเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะแม่ครูก็สิรวบรวมปัจจัยผู้เพิ่นโชคดีเนาะค่ะหรือว่าผู้เพิ่นอยากร่วมบุญนำก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายนำจักต้นเนาะค่ะ
ครับ
แล้วร่วมแรงร่วมใจกันไปบัดนี้แม่ครูก็สิมาเว้าเรื่องความฝันเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่มันเป็นต่องวด
ต่องวด
แม่ครูสิฝันคือจั่งอันงวดก่อนไหมค่ะงวดที่เลขมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
แม่ครูฝันว่าไปแง่ไข่มดแดงกับน้องหญิง
โอ้
งวดก่อนเด้เนี่ย
ครับผม
ไข่มดแดงขูลงมายาวยาวยาวเต็มกระเป๋าแม่ครูเทิงเต็มกะละมังป๊าดโธ่บ่เคยแง่ไข่มดแดงจักเทื่อเนาะ
ครับผม
พอดีเลขก็เลยออกแว่นตาปู่เนาะ5005เนาะ
ครับ
กับไข่มดแดง07เข้าบนล่างค่ะงวดก่อนเนาะค่ะแต่งวดก่อนอันนี้เว้าเรื่องงวดก่อนถือว่าแม่ครูฝันได้ของนี่มันสิเป็นลางดีจังซี้
อืม ครับ
แล้วบัดนี้เมื่อคืนนี่เนาะค่ะล่าสุดเนาะค่ะ แม่ครูก็เลยฝันว่าไปกับผู้หญิงผู้หนึ่งมีแม่น้ำน้ำใสใสว่าซั่นแม่ครูก็เลยเอาสวิงค่ะ เป็นวิงนะคะ
ครับผม
สอนไปกุ้งเต็มอยู่มีแต่ตัวใสๆเต็มเลยได้ว่าซั่นบ่มีปลาจักตัวมีแต่กุ้งค่ะกุ้งเต็มสวิงยังว่าโอ้แม่ครูว่าคือฝันดีแท้ได้ว่าซั่น
อืม ครับ
บัดนี้มาฝันบัดนี้รอบที่สองอันตื่นขึ้นมารอบสองเด้บัดนี้ฝันเห็นพี่ชายคือพี่ชายชื่อว่าด่วนผู้เพิ่นมาเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังให้เนาะ
โอ้ ครับผม
บัดนี้แม่ครูก็เลยไปรถแดงปู่
อืม
ไปขึ้นรถสิพาไปเที่ยวว่าซั่นแม่ครูว่า
ครับ
เลยพากันขึ้นแล้วพี่ชายน่ะ ผู้ชื่อว่าด่วนน่ะนะก็เลยขึ้นขับรถปู่ขี่ไปแล่นบัก800,000แม่ครูฮ้องนำว่าซั่นโอ้ยอย่าเอาไปอย่าเอาไปรถมันสิชนมันสิชนได้ว่าจั่งซี้นะ
ครับ อืม ครับ
เพิ่นก็เลยหักรถเข้าทางด้านขวามือเพิ่นก็เลยลงมาบัดนี้รถปู่ยังแล่นอยู่เดะ
อืม
แม่ครูก็เลยว่าปู่เอ้ยซอยแหน่ให้รถตำชนนี่เด้อมันสิถลอกมันดอกรถปู่ก็เลยจอด บัดนี้ยังมาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะบัดนี้ แต่ว่าคันแม่ครูฝันว่าได้สิ่งได้ของมันคือเลขคือเลขปู่เขา
งวดก่อนก็เข้าเต็มๆนี่เนาะแม่ครู
เออ งวดนี้ก็เข้าอยู่แต่ว่าแม่ครูก็บ่ได้ฝันว่าได้สิ่งได้ของเพราะว่าคนถือบ่หลายนั่นน่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะแต่ว่าเลขปู่ชีพขาวเฮาเข้าเนาะ
ครับผม
ตอนปู่ชีพขาวบอกว่า930ที่วัดปู่เททองนะคะ
ครับครับ
ถ้าผู้ใดติดตามเนาะค่ะทางช่องมีหลายช่องเนาะค่ะมื้อนั้นไป
ครับ
ก็ ปู่เพิ่นก็ฮ้องมาว่า930กับ90มีแค่นี้เนาะค่ะของปู่ชีพขาวที่เพิ่นว่าไปเปิดแดนนรกนะคะ
ครับผม ครับ
นั่นล่ะค่ะถ้าผู้ใดติดตามลองเบิ่งย้อนหลังก็ได้เด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าออกแล้วแม่ครูจังมาเว้าค่ะ
ครับ
อันนี้แต่ว่าเฮาก็บ่ได้จับตัวนั้นหลายเนาะเฮาไปจับ90จังซี้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็แล้วแต่โชคไผมันก็มีผู้โชคดีอยู่ดอกค่ะเพิ่นก็แจ้งมาอยู่ค่ะ แต่ว่างวดนี้ฝันว่าได้กุ้งคักแน่
อืม
ได้กุ้งเต็มสวิงเลยให้ว่าสอนไปป๊าดบ่เคยเห็นกุ้งปานนี้หัวยุ่มๆๆมาตักเอาตักเอาจังซี้แหม
อืม
ก็คือได้แล้ว
อืม
ค่ะ
สวิงก็เป็นศูนย์เนาะ
สิบ่มา90 อีกบ่แม่
อ่า อ้าว
เด้จังว่าสิบ่
<chuckles>
สิบ่มาเก้า
มาเก่าอยู่สวนอยู่บ่เนอกบาดนี้ว่าติ
บ่มาเก้าศูนย์นี่บ่
สิบ่ 90 อีก
อ่า
เออพิจารณาเด้อยังว่า
สวิงก็เป็น
ค่ะ
ครับ
ศูนย์เนาะ
เนาะ
มันจะกุ้งอยู่ในหันเนาะ
คันให้แม่ครูตีนี่แม่ครูสิตีตัวใดเอาครับ
เออ พอเพิ่นแม่คันแม่ครูตีแม่ครูสิเอาเลขรถปู่
คันแม่น เลขรถปู่
อื
แม่นเพราะว่าในคืนเดียวกัน
ม
แล้วก็ฝันตกใจอีหลีเห็นอ้ายขับรถปู่ไปแล้วฮ้องว่าซั่นฮ้องนำ
ครับผม ครับ
เลขรถทะเบียนปู่สิมี2071เนาะค่ะ
ครับผม
นั่นน่ะ
071นะคะ
ครับ
2071เขียนไว้เพิ่นเบิ่งนำได้เด้อ
เขียน
ครับ
หรือว่า
ไว้
FC เพิ่นสิตีว่ากุ้งเป็นเก้าแม่นบ่
ครับผม
แต่ว่าเอาสวิงไปสอนนี่กุ้งล้วนๆแล้วบ่มีปลาแม้แต่ตัวเดียว คือแม่นสิเป็นร่างให้แม่ครูว่าเลขสิเข้างวดนี้คือแม่นว่ากุ้งให้ตีเอาติคือจั่งใด เป็นสวิงเฮาสอนไปจั่งซี้เนาะทางข้างไปในน้ำเนี่ยไปในน้ำให้ว่าตักเอาตักเอาตักเอามีแต่กุ้งหยังว่า ฝันว่าได้ก็คือสิได้อยู่ดอก งวดนี้ แต่ว่าแม่ครูก็ บ่แต่ฝันเนาะค่ะต่องวด
ครับ
ลองเบิ่งดูส่วนมากบ่ค่อยได้ฝันน่ะนะ ฝันงวดอันว่าไข่มดแดงก็ได้
ครับ
ฝันว่าไข่มดแดงคูลงยาวยาวยาวจังซี้นะ
บางเทื่อนี่กุ้งก็อาจสิเป็นเก้าก็อาจสิเป็นไปได้ ครับ
หรือสิเป็น90งวดนี้ซะมาตลบหลังเฮาซะ
ครับ เพราะว่าหญิงก็เป็นศูนย์นั่นบ่ครับ
แม่นครับ แม่นแม่น
ครับผม
แม่นอีหลีเด้เนาะ
ผมมาสั่นเดี๋ยวเพราะว่าศูนย์ออกหนา
เออ ครับ
ศูนย์สอนนักกุ้งเนาะ
เออ
ครับ
คือสิเป็น09ของปู่อีกติบัดนี้คันเพิ่
ครับ
มาตล
นบ่เว้าแล้วออกเด้เรียก
เออ
มาตลบหลังเนาะ
ปู่เว้าดูๆบ่ออกเลยบัดนี้
เพราะว่ากุ้งฝันว่าได้กุ้งเนี่ยมันต้องเก่าอยู่แล้วนะครับ
แม่นมาตลบหลังเนาะ
แต่ว่ากุ้งนี่งามอีหลีบ่มีโตแต่ว่าบ่มีโตตายเด้องามงามสดหลาย
ครับ
ใครว่าแต่ว่าปลาบ่มีแม้แต่ตัวเดียวมาพาให้ว่ามีแต่กุ้งอย่างเดียวป๊าดดีใจว่าซั่นบัดนี้อาจสิคิวคักบาดนี้ ลืมเว้าพี่ชายมามื้อเช้าเอากุ้งมาพร้อม
โอ้ เอามาอีหลีแม่นบ่ครับ
ได้กุ้งอีหลี
โทรหา
อืม
เอ้าเพิ่นนี่คือโทรหาคือฝันเห็นเมื่อคืนบ่มาแต่โดนแล้วเพิ่นไปทำงานทางอื่นบัดนี้ยามมื้อเช้ามากุ้งเป็นกะละมังดอกมาเอ้า
ครับ กุ้งย่างงามเลยครับ
คือฝันคิวแต่มันสิถูกเลขติว่าซะได้กุ้งมาอีหลีมันมื้อ
อืม
ได้กุ้งอีหลี
เช้าเนี่ย เออยังพากันแก้วกุ้งกินอยู่มื้อเช้า
ครับ คือตัวใหญ่งาม
เออคือคิวโพดคิวเกินแท้เนาะออกได้แม่เรียกก็เลยว่าจังซี่เพราะว่า ก็ได้กุ้งอีหลีเนาะเขาก็เอาแต่กุ้งมาให้อีหลีมื้อเช้าเนี่ย
ครับผม
ก็เป็นผู้ฝันสำเร็จฝันเห็นพี่ชายกับพี่ชายผู้นั้นล่ะเอากุ้งมาให้
ก็แม่นอีหลีติแม่ครู
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เว้าปูตู่ปะเตือมาเด้เพิ่นยิ้ม
อืมครับผม
ป๊าด คือฝันคิวแท้งวดก่อนก็ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ล่ะซั่นว่า
อืม
แกก็ซื้ออยู่เด้มันบ่ได้ว่าซั่นว่าแกซื้อ20นำอะนะ
ครับผม
เกี่ยวว่าซั่นเกี่ยวกันว่าซั่น มันสิมาออกงวดนี้ว่าซั่น กุ้งก็ตั้งว่าหลายพ่อใหญ่ยิ้มบ่เห็นเนาะบ่ได้ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งว่าคิวขนาดใด
ครับ ย่างเห็น
<laughs> ฝันคิวคักแน่
ย่างไปเห็นอยู่ครับ ไปโอ้เห็นในตัวงามใหญ่
ตัวงามๆมีแต่ตัวงามตัวใหญ่ยังว่า
ครับ กุ้งงามอีหลี
อันสู้พ่อใหญ่ยิ้มกินอยู่มื้อเช้านี่
ครับ
ก็จังว่าถือว่าฝันคิวเนาะค่ะเป็นสิริมงคลอาจสิได้
ครับ ฝัน
ฝันปานเห็นเว้ย
ฝันคล้ายๆสุดว่าไข่มดแดงฝันว่าไข่มดแดงเนาะแม่ครูเนาะ
เออ ค่ะงวดก่อนฝันว่าได้ไข่มดแดง
ครับ
ก็คือได้เงินเนาะค่ะเข้าบนล่างงวดก่อนแม่ครูก็ได้300,000กว่าแต่ว่างวดนี้ก็
ครับ
กุ้งจ้ะกุ้ง กุ้งของ
เออกุ้งอันแตงโมทายไว้มื้อเช้าเนี่ยเออมันเอากุ้งมาคือคิวบ่นั่นว่า
ครับ
วันนี้แม่ครูก็ได้ แสนหนึ่ง
ครับ
แสนนิดๆนะคะถึงลอตเตอรี่
ครับผม
แต่ว่ามันก็บ่ได้โตหนักเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็แม่ครูให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่ทันได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมาน ก็ใจเย็นๆค่ะบ่แม่นว่าผู้ลางคนก็ว่าเรียกปู่หลายโตว่าซั่นเรียกปู่หลายโตคนบ่มีเงินซื้อบ่ได้คนมีเงินก็ซื้อบ่ได้คือกันค่ะ
ครับผม
คันบ่มีโชคแม่นบ่
ครับผม
ถ้าผู้เพิ่นมีโชคเพิ่นมีเงินซื้อใบเดียวเพิ่นก็ถูกเนาะค่ะ
ครับผม
แม่น
อันนี้เราต้องยอมรับสินชะตาวาสนาและก็ผลสินทานเฮาเนาะค่ะ
ครับ
บางเทื่อบางที่คันว่าผู้มีเงินซื้อถูกก็ผู้เพิ่นลางคนก็ เพิ่นมีหลายอยู่ค่ะแต่เพิ่นก็ซื้อบ่ถูก อันนี้มันแล้วแต่ดวงเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อให้เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเฮาก็อย่าฟ้าวทุ่มหลายก็คือฟังไว้ก่อนแต่ว่าอันนี้คือแม่ครูมาเว้าสู่ฟัง
ครับผม
มาเว้าสู่ฟังมาว่า ฝันจั่งซี้แม่นบ่ฝันเกี่ยวกับรถกับได้กุ้ง
ครับ
แล้วบัดนี้ปู่ก็สิให้เราไปเฮ็ดข้าวสารอาหารแห้งวัดปู่ที่โอ้บ่แม่นวัดปู่เททอง
พูด วัดป่าต้นจำปาครับ
<laughs> เออวัดป่าโนนจำปาเนาะค่ะ
ป้าโน่นจำปาค่ะ
ครับผม
พ้อกันวันที่23เนาะค่ะ
ครับผม
ข้าวสารอาหารแห้ง170 ถุงเนาะค่ะ
อาจจะมีการร่ำถวายความมันว่าคุณครู
ค่ะมีรำถวายพร้อมบางเทื่อบางที่อาจสิจุดธูปนำเนาะค่ะ
ครับผม ครับผมครับผม
อาจสิเป็นการจุดธูปเนาะค่ะเสี่ยงโชคเนาะให้
ครับ
FC เพราะว่าบางเทื่อบางที่ FC ได้ย้อนธูปก็มีเด้
ครับผมครับผม
เออไปขอปู่ย่าอยู่หั่นล่ะ
ครับ
เราก็ไปรำสักการะบูชาเพิ่นแล้วก็ แจกข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะแล้วผู้ใดอยากไปร่วมนำก็ไปเนาะค่ะแล้วก็แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปนำเด้อค่ะเด้อ
ครับครับ ครับ ครับ
ค่ะบางเทื่อบางที่เราก็บอกบุญไปเนาะเพื่อเพิ่นอยากร่วมนำค่ะ
ครับ ครับ
บ่เป็นหยังมีน้อยก็ทานตามน้อยบ่เป็นหยังค่ะ
ครับผม
คันเราบ่มีเราก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำเพิ่นก็ได้บุญคือกันเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะแม่ครูขออวยพรให้ FC สู่ผู้สู่คน จงร่ำๆรวยๆมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อสา
สา
ส
ธุ
ธุสาธุครับ
าธุค่ะ